ค่ะสำหรับการทดสอบความเป็นอิสระนะคะ หรือว่า test of independence เนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเราต้องการพิจารณานะคะว่าตัวแปร x และ y เนี่ยเป็นอิสระต่อกันหรือไม่ จะต้องเตรียมการแจกแจง 2 ทางต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะ ก็มีตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y เนาะแบบนี้นะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะตั้งสมมติฐานนะคะว่า h0 เนี่ยหมายถึงนะคะ x และ y เนี่ยเป็นอิสระต่อกันนะคะ ส่วน h1 ก็คือ x และ y เนี่ยไม่เป็นอิสระต่อกันนะคะ ค่าสถิติที่เราจะใช้ทดสอบก็เป็น chi square เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าเป็น chi square 2ทางเนาะ ก็คือเราจะ sum ทั้งในแกนแถวแล้วก็ในแกนคอลัมน์ด้วยนะคะ degree of freedom นะก็จะใช้ r ลบ1นะคะ r ก็คืออะไรเอ่ย นี่ตรงนี้คือจำนวนแถวนะคะ ส่วน c คือจำนวนคอลัมน์นั่นเองนะคะ r ลบ1คูณด้วย c ลบ1ค่ะนี้จะเป็น degree of freedom นะ ส่วนขอบเขตปฏิเสธสมมติฐานลักษณะเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ว่าอะไรเอ่ยที่เปลี่ยนไปก็คือ degree of freedom เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะจากข้อมูลนะจงทดสอบสมมติฐานว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคอหิวาตกโรคเนี่ยได้ผลหรือไม่นะคะข้างบนเนี่ยตัวแนวตรงนี้นะคอลัมน์นะคะก็จะเป็นการที่คนเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนาะก็คือฉีดตรงนี้ก็จะเป็นผู้ฉีดกับผู้ที่ไม่ฉีดเนาะเห็นปะอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นตัวแปรต้นนะว่าฉีดเข้าไปแล้วติดเป็นโรคไหมอย่างนี้นะคะ ก็ดูว่ามันเนี่ยสัมพันธ์กันไหมก็คือถ้าสัมพันธ์กันหมายความว่าไง อาจารย์ก็ตั้งไว้ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ผลนะคะ อันนี้คือหมายถึงว่ามันไม่สอดคล้องกันเป็นอิสระต่อกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันฉีดแล้วได้ผลเนี่ยแปลว่ามันจะเนี่ยคะสอดคล้องกันลักษณะแบบนี้ก็คือไม่อิสระต่อกันนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการทำเนาะอันนี้เป็นก็อาจจะยุ่งยากขึ้นมานิดหน่อยถึงปานกลางนะคะ กว่าถ้าเทียบกับเมื่อเรื่องที่แล้วเนาะเพราะว่าอันนี้มันมีทั้งสองเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งสองแกนเลยนะก็คือทั้งแถวแล้วก็คอลัมน์กันเลยทีเดียวนะคะ O เห็นไหมอาจารย์ก็จะให้แต่ละค่าเห็นไหมว่าตรงนี้ก็จะเป็น O 1 1นะคะ O 1 2 1 ก็คือเป็นแถวเห็นไหม1 1 1 ก็คือเป็นคอลัมน์นะ1 2 ก็คอลัมน์ที่ 2 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแถวที่2แบบจะขึ้นต้นที่2นะคะ อันนี้คอลัมน์1และอันนี้คอลัมน์2นะคะ R คือรวมมาในแถวเห็นปะชื่อมันก็จะตรงตัวนิดนึงเนาะ R 1นะคะ นี่ R 2 row C 1ก็คือคอลัมน์ที่ 1 เห็นไหมอันนี้ C 2คือคอลัมน์ที่ 2 O ย่อมาจากอะไรนะ observe เห็นปะเหมือนกัน observe N ก็คืออะไรคะ total นะคะ เป็นตัวแปรสุ่มทั้งหมดเลยว่ามันมีเท่าไหร่นะคะก็คือรวมแค่แกนใดแกนหนึ่งก็พอนึกออกปะมันก็จะได้ 750นะลูกอ่ะจากนั้นนะคะเราก็ไปหา expected นะคะ expected หาจากอะไร หาจาก R กับ C นั่นแหละนะคะ เอามาคูณกัน แล้วหารด้วย 750 นะคะ อันนี้ก็คือเป็น expected ของ 11 นะ อันนี้เป็น expected ของ 12 13 12 อันนี้ขออภัยขออภัย อันนี้เขียนผิด อันนี้เป็น 21 นะคะ อันนี้เป็น 2 1 ลูก โอเค ขออภัยนะ e 2 1นะคะ อันนี้ก็เป็น e 2 2แบบนี้เนาะ แล้วก็เราก็จากนั้นนะคะทำเหมือนเดิมเลยก็คือหา OI II ใช่ไหมมันก็ต้องตรงกันใช่ไหม O 1 1นะคะ ลบด้วย e 1 1เห็นไหมตรงกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันแล้วกำลังสองแล้วหารด้วย e 1 1แบบนี้ทำไปเรื่อยๆเลยเนาะจนครบทั้ง 4 ค่านะคะ เราก็จะได้แล้วก็เอามา summation กันก็คือรวมกันนั่นแหละนะ ได้ออกมาว่ามันคือได้ chi square เป็น 1.0473 นะคะ degree of freedom ของเราเนาะ ตรงนี้คือ r เท่ากับ 2 c เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น degree of freedom ก็คือ 1 นั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานอาจารย์ยกมาเนาะ แล้วก็เป็น chi square คำนวณ อันนี้อาจารย์ก็ยกมาอีกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็มาดูขอบเขตปฏิเสธสมมติฐาน h1 ไอ h0 กันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นระดับนัยสำคัญนะคะ ก็คือ 0.05 นั่นเองค่ะเราก็ไปหากันนะคะ แบบนี้ 0.05 degree of freedom 1 นะคะ ค่ะ เมื่อเราไปเปิดตารางนะ เราก็จะพบว่าเราได้ค่า 3.841 นั่นเองค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับ chi square คำนวณของเรานะคะ เราก็จะพบว่ามันเป็นไงเอ่ย น้อยกว่าค่ะ มันน้อยกว่า 3.841 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะยอมรับ H0 นะคะ นั่นก็คือการฉีดวัคซีน ป้องกันนะคะอหิวาเนี่ย ไม่ได้ผลค่ะ ที่ระดับนัยสำคัญนะคะ 0.05 ค่ะ